สวัสดีครับ ชาวเพจ Radio by China นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้ายักษ์เขียวนะครับ เจ้ายักษ์เขียวได้เข้ามาใหม่นะครับ เจ้ายักษ์เขียวนะครับ เข้ามาใหม่ตัวนี้เลยครับนะครับ Radio by China นะครับ แฟนเพจนะครับ กดติดตามนะครับ Facebook ผมนะครับ ไลน์ผม แล้วก็เบอร์โทรผมนะครับ สนใจก็สอบถามได้ หนึ่ง ช่องทางนะครับ สี่ ช่องทางนะครับ โอเค เพื่อการไม่เสียเวลาเรามาดูกันก่อนเลยนะครับ กล่องก็ประมาณ หนึ่ง คืบนะฮะ ไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวดูข้างในว่ามีอะไรกันชูวาบชูวาบชูวาบว้าวนะฮะ ข้างในนะครับ ไส้ในก็จะมาเป็นแบบนี้เลย คู่มือนะครับ จะเป็นเหมือนถ่ายเอกสารมานะครับ เอกสารมาแต่ว่าพอดูได้โอเค ไม่หรูหรามากนะครับของจีนนะครับ ดูทีละชิ้นนะครับ เสานะครับ เสาอากาศ ก็โอเคนะครับ เสาอากาศประมาณนี้นะครับ Professional นะฮะ เสาอากาศ เสาอากาศก็ย่าน หนึ่งสามหกถึงหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ หนึ่งสามหกถึงหนึ่งเจ็ดสี่ โอเคครับ เสาอากาศหนึ่งชิ้น มาดูแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์ แปดจุดสี่ โวลต์นะครับ โอ้ ทนทาน แข็งแรงทนทาน วัสดุแข็งมากนะครับ ออกแบบมาเหมือนโมโตเด๊ะๆนะฮะ เหมือนโมโตโรล่านะฮะ ค่ายใหญ่นะครับ ค่ายใหญ่โมโตโรล่านะครับ ผมพลาดพิงอะไรไปก็ผมขออภัยด้วยนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นเครื่องนะครับ สีเขียวมะนาวนะครับ เขียวอ่อนๆนะครับ สวยนะครับ ด้านข้าง ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม ซีโคนนะครับ Push to Talk ครับ ไฟแสดงสถานะนะครับ ด้านข้างออกมาทรงสวยนะครับ ช่องโปรแกรมแล้วก็เป็นหูฟังนะครับ ด้านหลังนะครับ โมเดลนะครับ ตัวนี้เป็นย่าน V นะครับ แต่เขามาเป็นย่าน U เขาได้ทำการโมบิไลซ์มาหมดแล้วฮะ ด้านบนนะครับ เป็นแบบ เอส เอ็ม เอ นะครับ ขอต่อแบบ เอส เอ็ม เอ นะครับ นี่ก็เป็น volume เปิดปิดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น volume Channel นะครับ สามารถเลือกช่องได้ ตัวนี้ก็จะเป็น Emergency นะครับ โอเค ดูข้างในกันครับ มีอะไรบ้างนะครับ ด้านในก็จะมีแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จ บึกบึนนะครับ ตัวนี้ หัวชาร์จอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์นะครับ ไฟบ้าน สองร้อย แล้วก็ สายคล้องมือนะครับ โอเค เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ เรามาดูเครื่องกันดีกว่า เรามาดูเครื่องกันดีกว่านะครับ เครื่อง หนึ่ง สอง สาม นะครับ ประกอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมประกอบเลย ก็ใส่เสากันเลย ใส่เสานะครับ โอเค นะครับ ใส่แบตไปนะครับ คลิปหลังสามารถถอดได้นะครับ ไม่มีน็อตนะครับ กดตัวนี้ถอดมาตรงตรงนี้เลยนะครับ คลิปหลังนะครับ ใส่ก็ใส่ตรงนะครับ คลิปหลัง กดตัวนี้มานิดนึงนะครับ ที่ใส่ ใส่ง่ายถอดง่ายนะครับ ใส่ใบดังแกรกนะครับ ใส่ได้นะ ตัวนี้เป็นแบบสไลด์นะครับ ด้าน ด้านปุ่มด้านหลังตัวนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูกันนะครับ ด้านหลังตัวนี้มันสามารถล็อกได้นะฮะ มันสามารถล็อกมานี้คือเราไม่สามารถเปิดแบตออกได้นะครับ ถ้าล็อกมาฝั่งนี้ ถ้าเลื่อนมาฝั่งทางด้านนี้ปั๊บนะครับ เราสามารถปลดล็อกแบตได้นะครับ วิธีใส่ก็ใส่เป็นตรงครับ วางขนานสไลด์ขึ้นข้างบนครับ นะดังแกรกก็ใช้ได้นะครับ ทรง ทรงนะครับ สวยงาม เสาก็ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่อ่อนไม่แข็งเกินไปนะครับ โอเค เรามาดู เปิดเครื่องนะครับ ปึ๊บ หน้าครับ นี่ครับ ทีเด็ดอยู่ที่จอมอนิเตอร์นะครับ สักพักประมาณสักประมาณสิบวิถึงห้าวินะครับ จอจะหายนะครับ จะขึ้นมาใหม่ก็บางทีก็กดปุ่ม พี ที ที นะครับ โอเคนะครับ เอาใหม่อีกครั้งนะครับ เปิดเครื่องครับ นะครับ ช่องหนึ่งนะครับ วันสถานะแบตบอกนะครับ ตัวข้างบนนี้คือภาษาอังกฤษนะครับ ตัว ตัว H นะครับ H คือ High นะครับ มันจะมี H M L นะครับ High Medium แล้วก็ Low นะครับ ตัวนี้สามารถเป็นได้นะครับ เป็น มันจะมีย่าน U ย่าน B นะครับ ด้านข้างนะครับ เรามาดูทีละตัวนะครับ นะครับ ฟังนะฮะ
Voltage eight dot two.
นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโมนิฮะ เสียงครับ ไฟเขียวขึ้นนะครับ กดอีกครั้งก็หายนะครับ พุชจอกดออกไปนะครับ ไฟแดงขึ้นนะครับ กดไปไฟแดงขึ้น นี่จะเป็น เอ็ม อี ซี นะครับ ด้านหลังสวยงามนะครับ ด้านบน บึกบึนนะครับ นี่บึกบึน
Voltage eight dot two.
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ เลื่อนช่องให้ดูนะครับ ตัวนี้ บันทึกได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ช่องนะครับ
Two,
แต่ผมลงช่องไว้แค่ ห้า ช่องนะครับ
four, five,
แล้วก็มันก็จะโดดไปที่
one hundred ninety-nine,
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มันจะบอกหมดเลยนะครับ หนึ่งถึงเก้าสิบเก้า นะครับ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
five,
five
four,
four
three,
สามสองหนึ่ง
two, one.
นะครับ ภาษาอังกฤษคงจะได้กันนะครับ ตัวนี้ โปรแกรมง่ายครับ โปรแกรมง่าย สวยบึกบึนทรงเหมือนโมโตนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมวัดวัดให้
One hundred one.
ดูแล้วกัน อ่าเป็นช่องหนึ่งนะฮะ ช่องหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งหกแปด เจ็ดเจ็ดห้า นะครับ ช่องอาสาทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผม หยิบตัววัดแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งครับ นะครับ โอเคครับ ไปหยิบมาแล้วครับ ตัววัดเราก็จะเป็นตัวนี้ นำเข้าจากจีนเหมือนกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะครับ ผมเดี๋ยวผมมีขั้วแปลงนะครับ พอดีผมไม่มีตัวสายเป็น บี เอ็น ซี แล้วก็ เอส เอ็ม เอ นะครับ ขออนุญาตหมุนออกเลยแล้วกันนะครับ ผมจะวัดวัดให้ดูคร่าวๆนะครับ วัดให้ดูคร่าวๆนะครับ ผมก็จะหมุนขั้วแปลงเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปเลย โอเค แน่นๆพอนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาก็เร้าใจนะ <laughs> ไม่แพงมากนะครับ เดี๋ยวผมบอกราคานั่นด้านท้ายเลยกัน เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับ จะมองไม่เห็นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมบังให้ นะครับ กดส่งนะครับ มันจะเห็นลางๆนะครับ กดส่ง มองไม่เห็นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟนะครับ ปิดไฟสักครู่นะครับ ผมวัดบัตรให้ดูนะครับ วัดบัตรให้ดู นะครับ พอเห็นนะครับ กดไฟส่งออกครับ สิบหนึ่งจุดห้า นะครับ สิบหนึ่งจุดห้า ก็ไม่นะครับ นะครับ สิบหนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งหกแปดเจ็ดเจ็ดห้า นะครับ ตัวนี้แรงพอสมควรนะครับ เปิดไฟครับ โอเค สวยงามนะครับ ตัวนี้ ทรงบึกบึนนะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ เข้าไปที่ Radio by China กด ไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็เข้ามาสอบถามสั่งซื้อได้ สอง สาม สี่ ช่องทางนะครับ นี่ตามนี้นะครับ ในราคา ในราคานะครับ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะสั่งเข้ามาเหมือนกันนะครับ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เพียงเท่านั้นนะครับ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ย้ำ นะครับ จะได้ทั้งหมด ตามที่อยู่ใน รีวิวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โปรแกรมให้ฟรีนะครับ โปรแกรมให้ฟรี สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สนใจสั่งซื้อทางเพจได้เลยนะครับ ผมก็ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ Radio by China สวัสดีครับผม